ท่านผู้ชมกลับมา The People Show ในช่วงนี้นะครับ วันนี้น้องใยไหมไม่ได้มาในสตูดิโอของเรานะฮะแต่ว่าเธอก็ยังมีเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
บุคคลที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะมาฝากเราเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมคือเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย ยายไหมเธอไปทำหน้าที่พิธีกรภาคสนาม ในรายการของเราเนี่ยแหละฮะ The People Show แล้วก็ไปเป็นพิธีกร บนเวทีหนึ่งด้วยนะครับ ก็จะเป็นเวทีการมอบรางวัลอันทรงเกียรติที่โรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตนะครับงานนี้เองเนี่ยพี่ฟ้าครับหรือว่าคุณพรทิพาสุพรรณนุกูลผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีนะท่านก็เดินทางไปร่วมงานด้วยนะท่านไป ร่วมมอบทุนการศึกษา มอบเงินช่วยเหลือองค์กรการกุศลนะครับรวมไปถึงพี่ฟ้ายังมีโอกาสได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในงานนี้ด้วยครับเอาเป็นว่าเราไปพบกับยายไหมแล้วก็แขกคนสำคัญอย่างพี่ฟ้าพร้อม ๆ กันเลยครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่กับแขก VIP ของใหม่มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือพี่ฟ้าแล้วก็อาฉลองนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาหลองค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกับอาหลองก่อนนะอาหลอง ไม่ค่อยได้เห็นอาแบบใกล้ชิดกับเราขนาดนี้ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะอาที่มารับรางวัล
ก็ รางวัลที่สุดยอด เราก็รับมาแล้ว จากในหลวงรัชกาลที่ 9 ตอนที่ผม
ในหลวงรัชกาลที่ 9
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแห่งชาติ
ปี 2556 นี่ก็10 ปี 10 ปีกว่าแล้วนะครับ
ค่ะ
ปีนี้อาหลองอายุ 92 แล้วนะ
ใช่ไหมคะ และอาหลองคุณผู้ชมขาลง
ใช่
Guinness World Record นะคะ ว่าเป็นผู้กำกับที่แบบกำกับแบบภาพยนตร์ได้เยอะมากเลย
รางวัลนี้ ไม่เคยมีในโลก จาก Guinness World Record หาเป็นคนแรกเป็นคนไทย ตอนถ่ายหนัง เรื่อยมาจนกระทั่ง อายุ 92 นะครับ แล้วก็มีผู้แสดงคนหนึ่งมาด้วยนะ
ค่ะ
เขาชื่อสุภวัฒน์ เขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมอา 92 แล้วทำไม แข็งแรง
9
ประสาทสมองยังทำงานดีมาก
ค่ะ
เขาก็เริ่มสงสัย แล้วก็เป็นเหตุทำให้เขารีเสิร์ชทั่วโลก ว่ามีไหมผู้กำกับผู้สร้าง คนใดที่อายุเท่า อาหลอง 92 เนี่ย
หนึ่งเดียวในโลก
ยังสร้าง ภาพยนตร์สร้างละครอยู่ ในโลกนี้ไม่มีใคร
หนึ่งเดียวในโลก
มีหนึ่งเดียวคนไทยครับ
คนเดียว
แล้วผมจะต้องทำต่อไปอีก
ค่ะ
ถ้าเผื่อ สมอง ยังทำงานร่างกายแข็งแรง สู้กับงานได้ ผมก็ยังจะทำต่อไป
คุณผู้ชมค่ะอาหลองนะคะถือว่าเป็นปูชนียบุคคลค่ะแล้วก็เหมาะสมมากๆเลยกับตำแหน่งของรางวัลวันนี้อาหลองคะมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนดู เกี่ยวกับผลงานของอาบ้างเชิญค่ะ
ก็ขอขอบคุณผู้ชมทั่วประเทศ ที่ติดตาม ผลงานของผมตั้งแต่สร้างภาพยนตร์มา ผมสร้างเข้ามาในวงการเนี่ย2493 ถึงวันนี้ 73 ปีแล้วครับ
73 ปี
ก็ ช่อง 7ให้เกียรติมาสร้างละครให้แก่ช่อง 7เผลอๆนะ25 ปีแล้ว
25 ปี อาหลองละครล่าสุดเนี่ยเรื่องล่าสุดเนี่ยเรื่องอะไรอยากฝากไว้
ตอนนี้ยังถ่ายอยู่ครับ
เรื่องอะไรคะ
อ๋อค่ะ
เรื่องแค้นสองแผ่นดิน
แค้นสองแผ่นดินอันนี้ให้คติอะไรกับสังคมอีกคะ
อืม
ก็มีว่า ความดีต้องชนะความชั่ว
อืม
อ้าวก็นี่คือจะเป็นแง่ของอาหลองตลอดเลย
ค่ะ
ก็คือทุกเรื่องที่อาหลองทำเนี่ยคือ ตบท้ายโดยการสอนให้คนได้รู้ว่าการทำดีย่อมได้ดี
ใช่ใช่
ทำชั่ว ย่อมได้ชั่ว
อืม
นี่คือคติที่อาหลองจะใส่ทุกเรื่อง
ใช่ครับใช่ คงจะออกประมาณต้นเมษานี่แหละครับ
เมษา
ค่ะต้นเมษาจะได้ชมกัน
ผมถ่ายมาปีกว่าแล้ว
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะที่เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยก็คือพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าวันนี้ทราบมาว่าพี่ฟ้าเองก็มามอบสมทบทุนให้หลายโครงการเหมือนกันพูดถึงตรงนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ก็คือโครงการนี้เป็นโครงการที่แหวกแนวไปจากที่พี่ฟ้าทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างพี่ฟ้าทำบุญเนี่ยทำหลากหลายอยู่แล้ว แต่ว่าเราทำใกล้ในสิ่งที่เราสามารถเดินทางได้
อืม
แต่ของดร.อำนาจท่านเนี่ยก็เป็นสะพานบุญในการที่พี่ฟ้าได้มาร่วมตรงนี้ อย่างวันนี้ก็มาสมทบทุนอีก 250,000 ซึ่งตัวเองก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
สิ่งที่ทุกคนต้องทำนะ คือบุญ บุญเนี่ยต้องอยู่เหนือบาปอย่างที่องค์สมเด็จท่านได้ทิ้งปริศนาธรรมไว้อะถ้าคนเราเนี่ยทำบุญก็ย่อมอยู่เหนือบาป คนที่สร้างบาปเนี่ย ไม่ว่าชีวิตที่มีอยู่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในที่สูงหรือที่ คนดีๆก็อยู่ได้
อืม
แม้คนต้องพยายามทำดี บุญเนี่ยคือกุศลในการที่เรา ทำได้ทุกๆทางการทำบุญมันก็ต้องใช้เวลา
ค่ะ
ไม่งั้นหลายคนก็มักจะพูดว่าไม่มีเวลา เวลาไม่มีหรือไม่มีเงิน
อืม
ทุกคนมักจะมีข้ออ้าง ถ้าเราอ้างอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เราจะได้ทำบุญ เนี่ยง่ายนิดเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้พิธีการกำลังจะเริ่มแล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้พี่ฟ้าพักผ่อนแล้วก็ให้กำหนดการเริ่มต้นและเดี๋ยวหลังจากนี้จะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ฟ้าอีก
ได้ค่ะ
นะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณอาหลองค่ะ
ค่ะขอบคุณอาหลองค่ะ
ฉันยายใหม่มรกตวันนี้รับหน้าที่ เราเจอกับพี่ฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ฟ้าค่ะวันนี้รับถึง4รางวัลเลยรู้สึกยังไงบ้างคะโอ้โหนี่ท่วมท้นมาก
ก็จริงๆแล้ว ก็ตื่นเต้นนะแต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รางวัลแต่ว่าท่านดอกเตอร์บอกว่าก็ควรจะได้แล้วก็สำคัญก็คืออย่างที่บอกไปแล้วช่วงต้นที่สัมภาษณ์ว่า การที่มาสนับสนุนตรงเนี้ยเพราะเนื่องด้วยว่าตัวพี่ฟ้าเองอ่ะก็ได้ทำแค่ใกล้ๆที่ตัวเองสามารถเดินทางได้แต่จุดไกลๆที่ความคิดของเราอยากจะทำแต่เรา ไม่รู้จะไปยังไงก็ มาเจอท่านดอกเตอร์ที่ได้ทำอย่างต่อเนื่องก็ประวัติก็ทำอย่างต่อเนื่องซึ่งเราก็ก่อนจะมาตรงนี้เราก็เช็คอยู่แล้วแล้วก็สำคัญก็คือ โครงการที่ทำแต่ละโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่น่าสนับสนุนอย่างเช่น การที่เป็นผู้ให้การที่เป็นผู้ให้เนี่ยเหมือนกับการสอนให้คนอื่นเนี่ย ได้รู้จักในการให้ถ้าคนเรารู้จักให้รู้จักแบ่งปันรู้จัก มีอะไรก็จุนเจือช่วยเหลือกันสังคมมันก็จะได้น่าอยู่นะคะก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าโครงการนี้ยังมีเราก็อยากสนับสนุนอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
อืมค่ะพี่ฟ้าค่ะมี
ค่ะ
แวดวงหลายๆแวดวงสื่อเองก็ให้ความสนใจในตัวพี่ฟ้าอย่างเงี้ยค่ะอยากจะทราบความรู้สึกพี่ฟ้าหน่อยว่าพี่ฟ้าคิดว่าเพราะอะไรทำไม ทุกแวดวงเลยไม่ใช่แค่เฉพาะวงการพระถึงให้ความสนใจแล้วก็ยกย่องนับถือพี่ฟ้าพูดง่ายๆล่ะคิดว่าเพราะอะไรคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่พี่ฟ้าทำเนี่ยทำมาตลอดต่อเนื่องชั่วชีวิตของเราแต่เหมือนที่เขาบอกว่าการทำดีย่อมได้ดีคนทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วแต่เราทำดีเนี่ยเราพยายามทำด้วยใจเรารักแล้วเนื่องด้วยว่าใครจะเห็นไม่เห็นไม่เป็นไรพอถึงเวลาทุกอย่างมันก็มาเองอย่างเช่นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราอะเหมือนเราไม่ได้คาดคิด ไม่หวังแต่ก็มาเองแต่เหมือนอย่างที่น้องใหม่ถามอะว่าทำไมในวงการถึงได้มาสนใจเราเยอะ
ใช่
ก็มันใช้ระยะเวลาพิสูจน์ว่า เราเนี่ยทำมาอย่างต่อเนื่องนะมันก็เลยทำให้แต่ละหน่วยงานหรือแต่ละจุดต่างๆเริ่มเห็นความสำคัญว่าไม่ได้ทำเพื่อสร้างภาพไม่ได้ทำเพื่อโอ้ถ้าว่าทำไม่ได้ทำจริงทำจังขนาดนี้นะเหนื่อยมากนะถามว่าเราเหนื่อยไหมเวลาพักเราแทบไม่มีแต่เราตั้งใจที่จะทำเรามีความสุขที่ได้ทำพอเราได้ทำลงไปแล้วเนี่ยมันก็หายเหนื่อยนะพอทำบุญปุ๊บเนี่ยมันมีความสุขพอเห็นภาพที่ท่านดร.ส่งให้เราก็ยิ้มแต่เป็นคนที่แบบพอดูปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยตอบโต้อะไรกับการเนี่ยแต่เราก็มีความสุขว่า เนี่ยนะเราก็อนุโมทนาทันทีเลยพอเห็นภาพสิ่งต่างๆที่ได้ไปเอาผ้าห่มส่งถึงอาหารถึงเด็กแล้วก็ สิ่งที่ได้เห็นบนเวทีคือท่านดร.ก็ส่งมาให้ดูก่อนแล้วนะ
ฟ้าวางโปรแกรมในการช่วยเหลือสังคมหรือว่าจิตอาสาไว้ไปยังไงต่อที่ทางไหนยังไงคะ
คือส่วนมากอะตอนนี้พี่ฟ้าก็จะช่วยเหลือคือครอบครัวยากจนที่เขาหมดโอกาสจริงๆคือทุกวันเนี้ยทำมาอย่างต่อเนื่องอย่างหมาแมวเราก็ทำต่อเนื่องโครงการคือเราต้องการช่วยเหลือคนที่เขาลำบากจริงๆด้อยโอกาสจริงๆคนพิการครอบครัวพิการครอบครัว ไม่สามารถทำงานได้ซึ่งให้เป็นรายวันเนี่ยทำตลอดนะคะทำทุกวันทุกวันทุกวันทำมาตลอดซึ่งไม่ได้หยุดเลยแล้วก็จะทำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นส่วนโครงการใหญ่ๆที่ท่านดร.เป็นสะพานบุญเนี่ยนะคะก็ถือว่าอยากเชิญชวนทุกคนเลยว่าควรสนับสนุนมากน้อยก็แล้วแต่ควรที่จะช่วยกันเพราะว่าสังคมไทยถ้ารู้จักในการช่วยเหลือกันเนี่ยหรือคนถ้าทำให้คนเชื่อเรื่องบุญได้เนี่ยเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญได้เนี่ยคนก็จะไม่ทำผิดคนที่เขาเรียกว่ากระทำผิดหรือคนที่คิดไม่ดีก็จะมีน้อยลงเพราะเขากลัวบาปถ้าเราทำดึงให้คนเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษอย่างท่านดร.เนี่ยได้ทำแง่คิดต่างๆเนี่ยน่าสนับสนุนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือดร.อำนาจค่ะซึ่งดร.อำนาจเองนะคะเป็นทั้งคนจัดงานเป็นที่ผู้มอบรางวัลให้แล้วก็เป็นคนที่รู้จักพี่ฟ้าเป็นอย่างดีดร.อำนาจค่ะมองเห็นอะไรในตัวพี่ฟ้าหรือว่าผอ.ฟ้าวันนี้ถึงมอบรางวัลให้ถึง4รางวัลค่ะ
ครับ คนเรา ไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่อาชีพอะไรก็แล้วแต่ ก็มีส่วนที่จะ มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างสังคมด้วยกันทั้งสิ้น นอกจากบุคคลที่ จะมีความสามารถ ประสบความสำเร็จใน หน้าที่ของตนเองแล้ว สิ่งสำคัญที่ อาจจะลืมไม่ได้ก็คือการมีส่วนร่วมกับสังคม สิ่งเหล่านี้ครับเราได้มอง ไม่ใช่เฉพาะคุณฟ้านะฮะทุกคน เราจะมองเป็นสองด้าน ด้านหนึ่งคือด้านตัวบุคคลก็คือในเรื่องของความรู้ความสามารถการทำงานการปฏิบัติหน้าที่ตนที่ประสบความสำเร็จ มีหลักคุณธรรมจริยธรรมธรรมาภิบาลการบริหารจัดการที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดี กับอีกด้านหนึ่งก็คือการมีส่วนคืนให้กับสังคม การสร้างสรรค์สังคมด้านศาสนาเด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาสหรือ ผู้ที่พิการยากจนก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมองทั้งสองด้าน ในกรณีของคุณฟ้าเนี่ยได้ทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือในด้านของ หน้าที่การงานการประกอบกิจประกอบตนของท่านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ยอมรับได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นสิ่งที่ดี ประการที่สองที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือการมีส่วนร่วมต่อสังคมคุณฟ้าก็ได้มีส่วนร่วมไม่ใช่เฉพาะที่ช่วยเหลือในโครงการของเราแล้วโครงการต่างๆนี่คุณฟ้าเขาช่วยกันมาตลอดที่เรามองเห็น ไม่ว่าด้านของศาสนาด้านของการศึกษาด้านของสังคมหลายๆด้าน นะสิ่งเหล่านี้ครับสิ่งที่เรามองเห็นความสำคัญเราถึง มีความภาคภูมิใจที่จะมอบรางวัลสิ่งเหล่านี้ ให้เป็น ผลตอบแทนว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยนั่นคือรางวัลที่เขาได้รับ
อืมค่ะถ้าจะให้พูดถึงคำนิยาม ถึงพี่ฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ดรให้คำนิยามพี่ฟ้าว่ายังไงบ้าง
หญิงเก่ง หญิงใจบุญ
ค่ะ
ครับ
พี่ฟ้าคะได้ยินแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ มีกำลังใจอะค่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังมีคนที่ศีลเท่ากันแล้วก็สายเดียวกันแล้วก็สำคัญเนี่ยท่านดอกเตอร์ก็ เชื่อเรื่องบุญมากๆเพราะว่า แม้กระทั่งในการที่ว่า สุขภาพไม่ค่อยดีแต่ท่านก็ยังยืนหยัดที่จะทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นแบบอย่างสังคมแล้วในสิ่งที่พี่ฟ้าเก็บรายละเอียดได้ก็คือในตามรูปแบบที่เราเห็นนะมันใช่ตรงกับใจเราไม่ว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ โยงให้คนเนี่ย รำลึกถึงวัฒนธรรมไทยที่ไม่ควรทอดทิ้งเลย ซึ่ง เวทีอื่นอาจจะลืมหรือแม้กระทั่งสังคมเราเนี่ยอาจจะลืมหรือการศึกษาเนี่ยมันก็ต้องมีวัฒนธรรมไทยเข้ามาด้วยเข้ามาแทรกด้วยเพื่อไม่ให้คนเนี่ยลืมวัฒนธรรมของไทยไม่ว่าเหนือใต้อีสานสิ่งเหล่านี้ต้องสนับสนุนอย่างที่ท่านดรทำเนี่ยคือพี่ว่าจะเป็นคนเก็บรายละเอียดซึ่งเรามันตรงกับใจเรามากอย่างเช่นในการศึกษาเนี่ยที่เราต้องสนับสนุนเด็กเนี่ยเพราะว่าการศึกษาเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยจะดีได้ก็คือการศึกษาแต่จะดีมากกว่านั้นก็คือการที่ โรงเรียนเนี่ยทำอย่างไรสอนให้เด็กได้รู้บาปบุญคุณโทษด้วยแล้วก็นำแทรกซึมเกี่ยวกับเนี่ยค่ะวัฒนธรรมไทยคนไทยเนี่ย ศาสนาพุทธสอนให้คนเป็นคนดีสอนให้คนเนี่ย เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษสิ่งเหล่านี้สำคัญแล้วก็สิ่งที่ท่านดรทำมันรวมหมดเลยแม้กระทั่งเวลา ที่ไม่มากแต่สามารถร้อยเรื่องราวให้คนได้คิดทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บาปบุญคุณโทษแล้วก็รวมไปด้วยการให้ ผู้ให้ย่อมเหนือกว่าผู้รับ ถูกต้องไหมคะอันนี้คือประทับใจท่านค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะดร.อำนาจแล้วก็รวมถึงพี่ฟ้าด้วยนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ฟ้า
ครับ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 
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของทั้งสองท่านนะฮะดร.
ค่ะ
อำนาจแล้วก็พี่ฟ้าพรทิพาจริงๆทั้งสองท่านเนี่ย passion เดียวกันเลย
อืม
คือต้องการเป็นผู้ให้ต้องการช่วยเหลือสังคมนะฮะเรื่องของบุญเนี่ยจริงๆเนี่ยพิสูจน์ได้เลยนะผมขออนุญาตยกตัวอย่างของประสบการณ์ดร.อำนาจนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อประมาณปีที่แล้วแกหัวใจเฉียบพลันอะ
ค่ะ
แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคุณหมอปั๊มหัวใจดร.อำนาจนะ3 รอบ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยฝ่าวิกฤตตรงนั้นมาได้แบบรอดตายเฉียดฉิวเลยแล้วคนที่ทำงานกับแกนะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าเนี่ยแกชอบทำบุญอ่ะแกชอบช่วยเหลือคนอ่ะมีอะไรให้หมดเลยนะฮะเนี่ยก็เลยเป็นผลบุญใช่ทำให้
ค่ะ อืม ค่ะ พลังบุญเนาะ ให้กลับมาช่วยคนต่อ
ถูกต้องนะฮะก็เป็นเรื่องราวเป็นแรงบันดาลใจที่วันนี้เรานำเสนอกันนะครับ
ค่ะ